สวดมนต์ความเพียร5วันที่18ธันวาคม2,567ของยานีทองทวีรหัส1,44ครั้งที่27ค่ะ วันนี้วันที่18เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่27ที่ข้าพเจ้ายานีทองทองวีรหัส144ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งชุลุมเทวดาสมันตาจักาวาเรสุอัตระคาชันทุเทวตาสาธมังมุนิราชาส,าสุนันตุสัคขโมคะทางัง จะเคกาเมจะรู้ปคิริสิีคารตเตจันตาลิเขวิมาเนที่ปประเทศจะคข้าเมตรุวันคาหเนเขหาวัตถุมหิเขเตปุมมาจจยันตุเทวาชาลธาลาวิสเมย์าคาคันธพนาคาติดัสทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาธโวเมสุนันโตธรรมสวรรคกาโลอายมพะทันตา ธรรมะสวนาแาโลอะยามพะทันตาธรรมะสวนาแาโลอะยามพะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังขังสระนังคาชามิตุติยามปีพูธังสระนังคาชามิตุติยามปีทำมังสระนังคาชามิตูติยามปีสังขังสระนังคาชามิตาติยามปีพูธังสระนังคาชามิตาติยามปีทำมังสระนังคาชามิตาติยามปีสังขังสระนังคาชามินาทีเมสระนังอันยังพูโทเมสระนังวรัง เอเตนะสะจาวเชนะโสทิเมโหตุสพพทาทนาทิเมสรานังอันยงังทมโมเมสรนานังวารางังเอเตนะสะจาวเชนะโสทิเมหตุสพพทาทนาทิเมสรานังอันยงัง,งสร้างโคเมสรานังวรังเอเตนะสะจาวเชนะโสทิเมโหตุสพพทาบทที่ห้ามหาสมัยสูตร มหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตังเอกังสมยังปะกวาสาเกสุวิหารติกปิลาวาทุสมิงมหาวเนมหาตาภิคุสังเคนาสทิงปัจจามาเตหิภิกขุสัเตหิสัเบหวาอรหันเตหิทัสหิจัลูกทาตุหิเทวตาเยบุเยนะสันนิปปิตาหุนติภควานตังทัสานายาภิกขุสังคันจะอารโคจะ ุนังสุทาวาสกานิยากานังเทวานังเอตทถโหอายังโคะควาสักเกสุวิหารติกาปิลาวทุสมิงมหาวเนมหาตาภิขุสังเคนะสัททิงปัจจามาติหิภิขุสัตตหิสัเบหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนาสนนปตะตาทุนติปควันตังทัสสนายะ พี่ขุสรังคันจะยานุนะไมยมปิเยนะภควาเตนุปะสรังกามยามาสุปสรังกามิตวภควาโตสันติเกปาเจกาคาถาภัยเสยามาติอาโคตาเทวตาเสยทานีนามาพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาหังปะเสัยไเยปัสสริตังวาหังสัมมิเชยะ เอวาเมวาสุทาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาปะวโตปุรตโตปะรุปาตุระหังสุอรโคตาเทวตาปะวันตังอภิวาทตเทตวาเอกามันตังอาทั้ังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาปะขวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมยโยปวานัสมิงเทวกายาสมะคตาอาคาธรรมาอิมังธรรมะสมยังทากิตาเยวะอปบราชิตสังคันติอรโคอปบราเทวตาภพคะวโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิตตระพิขโวสมาทาหังสุงจต่างอัตโนุชุกะมกังสุสาราธิวะเนตเนตตาเนคา เหตวาอินทรียานิราคันติปันทิตาติอาดโคอปาราเทวตาปะขาวโตสันิเกอิมังคาทังอภาสิเศตวาชีลังเขตว่าปะลีคังอินทิขีลังโอหาจะมะเนชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอาโคอปาราเทวตาปะขาวโตสันิเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจีผู้ทางสารนังคตาเซนาเตอ คามัสสติอปายยาภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติอรโคภควาภีขูภีคูอามันเตสีเยภูเยนาภีกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสัตนิปติตาหุนติตัทธาคตังศาสนาญาภีขูสร้างคันจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมันทานังอะระหันโตสัมมาสัมโุทา เต සම් ปิภควန္ตานังເຕະ પરમ ະເຍວະເທວະຕາສະນິປະຕິດທາ અ ເຫສົງເຊຍະທາປີໄມຫັງເຕລະຫິເຍປິເຕພິຂະເວອະພິສັນຕິອະນາຄະຕະມາທານັງອະຣະຫັນຕສຳມາສັມພຸທະຕ සම් ປິພະຄະວန္ຕານັງເຕະ પરમ ະເຍເທວຕາສະນິປະິດາພວິສັນຕິເຊຍະທາປີໄມຫັງເຕລະຫິອຈິຂິສາມິຂະເວ เทวกายนังนามานิกิตายสสมมิพิขเวเทวกายนังนามานิเทสัามิพิขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมานาสิการธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิโกภะควโตปจาโสสุภควาเอตาทหวจาสิโรกามนุกัสสัมมยถาภูมาตัทสิตา เยสิตาคิลิคาภารังปหิตาตามหิตมะสมาหิตาปุถุสีหาวัสราสีนาโลมาสักหังสาพิสัมภูโนโอทาตานามาสะสุธาเวปปัสนามานาวิลาพิยโยปัญจสเตยาตวาวเนิคปิลาวะทเวตาโตอามันตยิสัธาสาวกีสะเนลาเตเทวกายาภิกันตาเนวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตาปรมการงสุตว่าพุทธศาสาสนังเตสัมปะตุระหูยานังอามนุสสยาอามนุสสนาทัสสะนังอาเปเตสัมตามาทาคุงอาสหัสสังอาณาสัตตังสัสตังเอกสหัสสานังมาอามนุสสนามาธาสุงอิเปเกนันตามาธาคุงทิสาสภะพุทธาอาหง จันตาสะพังอภิญญายะวาวาคิตวานาจักุมาตาโตอามันตายิสัทสาวเกสะเสนลาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเยโวหังกิตายิสสามิกิลาหิอนุปุพพโสสตาสหาสาวกยาคาปุมมากาบิลาวาทวาอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสิโน โมทัมนาอะิกามุงพิกุณังสมิติวันังสะสหัสะเทมาวตายาคานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิกุณังสมิติวันังสาตาคีราติสหัสะยาคานาตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทัมนาอะิกามุงพิกุณังสมิติวันัง เอเตเตโสฬาสสัส哈สยานานาตตะวันนิโนอิทิวันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทามนาอาภีกามุงภีคูนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสาตตายาคานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาสินโนโมทะมนาอาภิกรมุงภีคูนังสมิติงวะนัง ุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสาวินิเวสานังพญายโยนังสาธาสังหาสังยาคานังไปยิรูปัสตีปุมพิโรราชาคาหิโกโซปาคาะสมิติงวานังปุริมันจาตีสรราชทาตาราโทปัสติกันดาพานังอาทิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปีรัสสปหาโว อินทนามาพาหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสัชินโมทมสนาอาภิกามุงพิคุนางสมิติงวานังทักขีนจัดที่สร้างราชาวีรุนโหตบปะสสะสติกุลกันดานังอธิปติมาราชยาสัสิโสปุตตาปีตัสภังอาโวอินทนามาพะหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสัสิโน โมทมนาอาภิกามุงภีูุนังสมิติวนังปาจิปมันจาตีสร้างราชาวีโรปะโคปัสสสตินาคานาอาธิปติมหาราชายาสิโสปุตตาปีตัสสะะหะโวอินทานามะภาหามภะลาอิติมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยาสิโนโมทัมนาอาภิกามุงภีูุนังสมิติวานังพุตธ อุตรันจัดที่สร้างราชากุเวโรตัปปัสสะสตียาคานังอธิปติมหาราชายาสาสิโสปุตตาปีตาสภะหาวอินทะนามภะพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันณตวันโตยาสาสิโนมธามนาอภิการมุงภีคุนังสามิติงวานังปุริมาที่สร้างทตาระโททาขีเนนาวิรุณหโกปัจิเมนาวิรูปะโคกุเวโรอุตตรังที่สร้าง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรธิสาทันทันละมานาอาทังสุวันเนกปิลาวาทเวเดสรมายาวีโนทาสาอากูวันจานิกาสาธามายาคูเกนตุเวเกนตุวิตโตจวิตตโตสังหาจันโนกามาเซโทจะกินโนมันตุนิมันตุจานาโทโอปามโยจเทวสุโตจะมาตาลิ จิตาเสโนจากคันธโพนโรรชาชนะโสภอาคูปัญจสิโคเจวะติมภารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันธภาสังหารชุพีโมธามาณอาภิกามงพีคุนังสมิติวานังอาทาโกนัสภาสานาคาเวสาลาสังหัตัชกากัมพาราสตาลาอาคูปัญญาคาสังหายติพี ยโมนาธาตราทัตจะอาคุณาคายาสิโนเอราวันโนมหานโกโสปะคัสมีติงวะนังเยนาคารเชสหาสหารันติเทพาธิชาปาขีวิสุธาจักขูเวหายาสเตวานมชัปตาจิตราสุปนนาอิติเตสนามังอภัยันตธา นาคาราชาณามาสีสุปันนาโตเขมมามากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิออปะหาบันตานาคาสุปันนาสารณามกังสุพุทังชิตาวชิระหาเทนะสมุทางอสุราชิตาภาตโรวาสสะวาเสเตอิธิมันโตยสัสสิโนกาละกัญจามหบิสมะอสุราธานเวขาสะไวปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนามุจิสหะ จันตันจะพาลีปุตตานังสะเพวโรนามากาสั้นในหิตว่าพาลิงเสนาพาหงพัทะโมปาคาโมงสามาโยธานิพาทันเตปีคู่นางสมิจริงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจัเตโชวายโยตคาคามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายาสสาสหะเมตากรุณายะกายิกา อาคูเทวายาสัสสิโนทเซเตาสาทกายะสเพนาณตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทัมนาอภิกามุงภีกุนางสมิติงวะนางเวนตูจเทวาสหาลีจะอาสามาจะตุเวยะมาจันทาสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุราคีตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคีตา นาคันจิตปุรากิตวาอากูมันทาภาหากาวาสุนังวาสะโวเโทสะโกปาคปุรินธาโธทาเสตทาซาธากายาสะเพนะนาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมทามนาอภิการมงภีคุนังสมิติงวะนางอาทาคูสหภูเทวาชาลามาคีสิคาริชา อาริตกาจารชาจาอุม,มาปุพานิพาสิโนวารุณาสหาธรรมมา,จาอจุตาจานิชากาสุเิยาสุจิระอาคูอาคูวาสาวะเนนิสีโนทัสเตทัสาธกายาสะเพนา,นาตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสีโนโมทามานาอภิกรมมุงภิกขุนางสมิติวานางัง สัมมานามหาสัมมานานุมามนุสัมมนุสุตตมะคิตาปัทโสิกาอาคูอาคูมโนปัทโศิกาอาทาคูสหะรโยเทวาเยจารโลหิตาวาสีโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสีโนทัสเตทสาทากายาสเพนานาตาวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสีโนโมทามนาอภิกามุงภิคุนางสมิติงวานัง สุกะสุกะกะกรุณากรุมาฮาอะรุณาอาคูเวขานาสัสสหโอธาตะคายาะปาโมคะอาคูเทวาวิจักขนาสัทธรรมตาหะหาราคะาขมิสมิสสกาจายาสาสีโนธานายังอาคาปันโนโยริสาอภิวาสติ ทสเตทธสธากะยะสัพเพนานัตตะวะนิโนอิถิมันโตสุทิมันโตวรรณวันโตยัสสิโนโหธมะนาอภิกะมุงภิกขุนังสัมมิติหัวนังเขมียะเขมียะดูสิตายามะกาธะกาชยัสสิโนสัพพิทะกาลามเสทักโชตินามะจะอัสสวะนิมารณะทีโนอะกุอะทะคุปะระนิมิตาทะเสเตทธสธากะยะ สภเณนัตตะวะนิโนอิธิมันโตชูติมันโตวรรณวรรโตยัสสสิโนโมธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงหัวนังสัทเทเตเทวานีกายาสภเณนัตตะวะนิโนนมันวะเยนะอคัญชุเยจันเจทสิทาสะหะปะโวธะชาตีมักขีลังโอคาตินะมานะสะวัง ทาเคโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาตีตังสุพรามาปรมาโตจ่าปุตตาอิทิมาโตสหะสนังขุมารติโสจ่าโสปะฆะสมิติวานังสหัสพรามาโลกานงปะหาพรมาติพิตติอุปปาปโนโชติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัเสเตอิสระอาคูปเจกะสาวาติโนเตสันจามาชโตอาคา คาริโตปริวาริโตเตจัสเพออาิกันเตสิ้นเทเทเวสพรมมเกมาราเซนาอภิกามีปัสสะการหาสะมันทียังเอถาคันหาถาพันธาถาราเคนะพันธามาตุโวสามันตาปริวาริธามาโวมูลจิตาโคจินังออิตตาถามาหาเซโนกันหาเซนางอาเปสายีปานินาตาลามาหาหัจจา สารังกตวานาเทระวังยาธาปาวุสโกเมโคนานายัโตสเวชุโกตทาโสปัจจทาวติสังคุโตอาสาวังยังวาเซตันจารสพังอภิญญายาวาวิไคตวานาจักขุมาตโตอามันตัยสัทสสาวเกษาสนลาเตมาลาเซนาอภิกันตาเตเวชานาถาภิขโว เตตาอัตตปมาคารุงสุตวาพุทธัสสะศาสนาวิตฺราเขหิปกามุงเนสังโสมํปิอัญชโยสภเววิชิตสังฆมาพยาทิตายัสสิโนโมทันติสหะพุทเธหิสาวกะเตชะเนสุตาทิ